กับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ EP 252 มาแล้วพี่ๆได้ชุดนี้มานะครับ ชุด พระเลี่ยมก็ มีชุดเลี่ยมทั้งเลี่ยมทั้งไม่เลี่ยมนะสวยๆนะผมว่าสวยนะพี่ๆชุดนี้นะครับ พี่ๆดูเหมือนเดิมนะครับ ดูสวยดูชอบดูถูกใจนะพี่ๆดูสวยดูชอบดูถูกใจ 0655864932 นะมีปลายทางขอแค่รับจริงนะพี่ๆขอแค่รับจริง บอย พระรองจัดส่งให้ได้หมดนะครับค่าส่ง50 บาทนะ ค่าส่ง50 บาทนะครับ มาไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนี่ได้ชุดหลวงปู่ศิลามาพี่ๆสวยไหมดูเลยดีกว่า พร้อมกล่องนะอันนี้งานวัดนะพี่ๆนี่งานวัดสร้างนะ นี่ประมาณนี้จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะอันนี้เป็นเนื้อขาวหน้ากาก 3 2K หรือ 3K นะหน้ากาก 2K นะ นี่ข้างหลังเป็นยันเกาะเพชรถอดมาจากอันนี้เลย ถอดมาจากพิมพ์หลวงพ่อปานเลย นี่อันนี้เป็นงานหน้ากากนะพี่ๆประมาณนี้ใครชอบ องค์ไหนก็จัดไปได้เลยนะถูกใจถูกราคาพี่ๆเนื้อขาวหน้ากากนะครับ ชุดนี้บอยพระรองเอาองค์ละ150นะพี่ๆนี่พร้อมเลี่ยมนะได้พร้อมเลี่ยมเลย นี่ บางท่านนี่ไปเลี่ยมค่าเลี่ยมก็เกินแล้วนะครับ นี่อันนี้นี่อาศัยเลี่ยมเขามีเครื่องเลี่ยมเองแล้วก็เน้นปริมาณนะพี่ๆอันนี้นะอันนี้ หน้ากาก จะมี2องค์อันนี้เนื้อแดง พี่ๆอันนี้เนื้อแดง เนื้อขาวอันนี้เนื้อขาว เนี่ยเนื้อขาวพร้อมกล่องนะ แล้วก็เนื้อออกเป็นโซนนี้จะมีอยู่2องค์ นี่ โซนนี้ เป็นพิมพ์ขี่พญานาคนะ นี่ ดูแล้วน่าจะสมบูรณ์ทั้งหมดแหละพี่ๆนี่ได้ดูพร้อมกันนะ ผมก็เห็นพร้อมกันนี่ใครชอบองค์ไหนเอาองค์ละ150นะพี่ๆชอบองค์ไหนปิดมานะเดี๋ยวเอาหลบก่อน นี่พักกล่องเยอะพื้นที่วางไม่พอนะครับ แล้วก็นี่อยากนำเสนอมากเลย นี่เพิ่งเคยได้มานะ เพิ่งเคยได้มา วันนี้ปิดตาเยอะนะพี่ๆอันนี้ซีนเดิมนะ เป็นปิดตาหลวงปู่อิ่มนะพี่ๆโชคทวีทรัพย์นะเป็นเนื้อนวะพี่ๆผมมีมา3กล่อง เนี่ยเนื้อนวะนะพี่ๆประกันเป็นเนื้อนวะนะ นี่นะซีนเดิมเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะพี่ๆผมไม่อยากแกะนะเพราะมันเป็นซีนเดิม นี่ใครชอบแล้วกันหรือว่าจะแกะดูสักองค์หนึ่ง แกะดูสักองค์หนึ่งดีกว่ามา เผื่อพี่ๆอยากเห็นนะครับเพราะว่าจะเสียตังค์แล้วนะครับ องค์แกะนี้ถ้ายังไม่มีใครเอาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บไว้ที่บอยพระรองนะครับ นี่ดูนะ โอ้โหสวยไหมพี่ ไม่ต้องแกะต้องแกะ นี่เลยเนื้อนวะพี่ๆเอ๋ย เนื้อนวะ ขอชมหน่อยนะพี่ๆนี่เผื่อพี่ๆโอ้โหพี่ออกปีกแมงทับเลยพี่ๆ เนี่ยออกปีกแมงทับเลยนี่ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ๆ หมายเลข31ตอกนอหนูเนื้อนวะชัดเจนนะ ใครเอาบอยพระรองมีอยู่3กล่องนะ มีอยู่3กล่องกล่องนี้แก่แล้ว นี่เอากล่องละ150พี่ๆเอากล่องละ150กล่องละ150นะนี่มี3กล่องเท่านั้น ชุดนี้สวยยอมรับเลยนะผมยังชอบเลยนะเช่ามาพี่ๆวันนี้นะครับ แล้วก็นี่อันนี้ก็เลี่ยมพร้อมเลี่ยมเลย เนี่ยงานอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะถ้าไปเลี่ยมเองนะ150ขนาดผมรู้จัก เขานะตอนนั้นนะที่เลี่ยมให้ฝาก ตอนนั้นจะเป็นคุณอาอะไรนะคุณอา พินโยนะชอบฝากบอยพระรองเลี่ยมแล้วก็น้าที่อยู่ตังนะเดี๋ยวนี้แกก็หายไปละ ตะกรุด2ดอกนี่เลี่ยมองค์ละ150นะพี่ๆนี่จริงๆนะไม่ได้โกหกนะถ้าเลี่ยมอย่างนี้นะครับ แต่เขาจะถ้านั่นเขาก็จะเก็บงานให้หน่อยนะเก็บพวกขอบพวกอะไรนะครับเดินน้ำยาใส แต่อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะพี่ๆนี่อันนี้เป็นเลี่ยมเครื่อง อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่หงนี่ น่าจะปี53นะ นี่ตะกรุด2ดอก
ลายเซ็นเหรอ
ตะกรุด2ดอกพี่ๆนี่เลยเสาห้า
เป็นอะไรคุณบูเหรอ
ปิดตาเพิ่มทรัพย์นี่ปิดตาเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ เสาห้า นี่เนื้อโซนเดียวกันหมดเลยนะ อ๋อนี่โซนเดียวกันหมดเลย ดูไหนมีบิ่นมีกระเทาะไหมเดี๋ยวบอยพระลองไล่ดูให้นะ โอ้โหองค์นี้ร่องน้ำสวยนะ ร่องน้ำถอดนึกว่าถอดแบบปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตมานะครับ สวยสมบูรณ์พี่ๆไม่มีลั่นไม่มีลั่นไม่มีกระเทาะ
เขียนลายเซ็นด้วยสิ
ตรงนี้น่าจะมีนิดนึงนะองค์นี้นะนี่เห็นแล้ว นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว นี่เพราะว่าต้องแจ้งก่อนนะ เอาองค์ละ150พี่ๆนี่เอาองค์ละ150นะมีแค่นี้นะครับ มี3องค์ปิดตาหลวงปู่หง สวยๆเลยช่วงแรงๆน่าจะไม่ได้นะราคานี้เลี่ยมก็ไม่ได้แล้วผมได้มาเบาก็แบ่งเบานะครับ มีคุณน้าหลายท่านนะครับทำไมไม่ เขาเรียกว่านะขายแพงขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะครับผมจะบอกว่าเน้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ปล่อยง่ายๆดีกว่านะครับปล่อยง่ายๆดีกว่าแบ่งๆดีกว่านะครับกำไรมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีพี่ๆ แต่ก็อยากไม่อยากนั่นเน้นไวเน้นแบ่งนะครับ ถูกกว่านี้ก็มีนะพี่ๆถูกกว่านี้ก็มี แต่ว่า ของผมก็ไม่ได้แบบสูงแบบไป300 350นะครับจะมีแค่บางองค์นะครับที่กระโดดไปถึง ราคานั้นนะครับ อยู่ที่ทุนพูดง่ายๆพี่ๆอยู่ที่ทุน <laughs> นี่อีกรุ่นหนึ่งได้มา พยัคฆ์อรหันต์พันล้านนะครับ6รอบหลวงพ่อทองปี64สวยนะพี่ๆผมยังอยากเก็บไว้สักองค์เลยไม่เป็นไรนะครับ ได้ถ่ายรูปโชว์แล้ว <laughs> นี่เห็นไหม งานหน้ากากนะครับพี่ๆนี่งานหน้ากากน่าจะเป็นทองทิพย์นะ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเสือข้างหลังด้วย นี่ ทุกรายการนะพี่ๆบอยพระรองรับประกันแท้ให้นะพี่ๆดูแค่ชอบดูแค่ถูกใจก็พอนะครับ อันนี้หมายเลข45เนี่ยพี่ดูสวยดูชอบ ดูถูกใจก็พอ แล้วค่อยเอาไปนะครับอันนี้อะไรเอ่ยตอกอะไรตอกพิเศษ องค์นี้สวยนะเนื้อปีกเครื่องบิน หน้ากาก หลวงพ่อทองก็ราคาเดียวกันหมดนะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ทันนะครับดูให้ชอบดูให้ทันนี่ อันนี้จะเป็นอัปปาก้าซาติน นี่นานๆจะได้อัปปาก้าหลวงพ่อทองมาสักทีนะครับ จมูกสวย จมูกสวยทุกองค์พี่ๆนี่นะครับ อันนี้หมายเลข606นี่อัปปาก้าซาตินใครชอบงานดิบๆแบบนี้นะ สวยด้วยนะ นี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อสุดนะพิมพ์ล้อพิมพ์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงมา นี่ชอบ เอาไปเดี๋ยวให้ราคาเดียวกัน อันนี้จะเป็นลงยาลายธงชาติอันนี้จะเป็นทองแดงนะพี่ ทองแดงผิวไฟลงยาลายธงชาติ นี่ อันนี้หมายเลข354จะ345หน่อยก็ไม่ได้นะ ดูจมูก จมูกสวยพี่นี่ตรงหน้าผากตรงนี้เหมือนน่าจะเป็นตำหนิจากบล็อกนะผมว่านะเห็นไหมพี่ๆนี่ที่เป็นเส้นขีดลงมาเนี่ย นี่เนาะทำให้เราดูได้เหมือนกันนะ <laughs> นี่บล็อกเดียวกันน่าจะออกจากบล็อกเดียวกัน ใครเอา มีแค่นี้นะ หลวงพ่อทองนะครับสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับ ผมเอาองค์ละ150นะพี่ๆเนี่ยมีอยู่แค่3องค์ใครชอบองค์ไหนก็ แคปมา ทักหรือโทรมาได้นะครับมีแค่3องค์นะหลวงพ่อทองราคานี้เช่าได้พี่ๆราคานี้เช่าได้เลยนะหลวงพ่อทอง แล้วก็ชุดเลี่ยมจะมีอยู่เดี๋ยวขอไล่อันนี้ก่อนขั้นก่อน ได้ปิดตาหลวงปู่นงมาพี่ๆหลวงปู่นงวัดบางน้ำชนนะ นี่เกจิ ลูกศิษย์สายตรงเลย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆ อันนี้จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเกสร น้ำตาลปี๊บโรยตะไบทอง นี่ หลวงปู่นง ท่านเป็นเกจิ สายหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆเป็นลูกศิษย์ วันนั้นผมได้เหรียญแกมามั้งได้เหรียญมา รู้สึกคนถามหาเยอะอยู่นะหลวงปู่นงนะครับผมก็ไม่รู้นะเพิ่งรู้ ว่าเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่โต๊ะนี่ที่ได้ของแกมาเนี่ยนะ อันนี้เป็นเนื้อเหลือง อ๋อมีน่าจะมีเลขด้วยนะนี่เลข28ดูเขาปิดมาเจ้าของเก่านะ นี่ออกจากวัดออกจากนั่นเนี่ยแพงหมดอ่ะพี่ๆเราเช่าได้ราคานี้เรา ไม่แพงนี่ผมว่าเราซื้อได้หมดแหละ นี่อันนี้99นี่ ใช่ไหม ทำไมเขาเขียน28อ่ะ โอ้โหใช่จริงๆด้วยพี่ๆ99ไม่ใช่28เอาละสิเลขสวยด้วยนะครับ เนื้อขาวฝังตะกรุดทองแดง1ดอกนี่ โหติดหลอกกันเหรอ ไม่ใช่หมายเลข28นะอันนี้99นะนี่ ถึงว่าเช่ามาราคา200องค์ต่อไปอันนี้43เหรอจะตรงหรือเปล่าองค์นี้ สบู่เลือด นั่นสบู่เลือด อันนี้หมายเลขอะไรจะบอกแล้วว่า22อีก27 27 27หรือ37นี่แหละเพราะว่ามีเนื้อขึ้นมาบังหน่อยหนึ่งอันนี้สบู่เลือดนะ อันนี้80จินดามณีลงรักปิดทองโอ้โห จินดามณีลงรักปิดทองอันนี้หมายเลข39นี่โอ้สวยนะพี่ๆเนื้อนี้ จินดามณีลงรักปิดทอง น่าจะกล่องไม่ตรงนะน่าจะเขาเขียนไว้เลขไม่ตรง อุ้ยอันนี้เลขอะไรเนี่ยทำไม250เนี่ย ผงธูปอ๋อเป็นเนื้อผงธูปพลอย9สี โอ้ อ้าวอันนี้เลข4ตัวเดียว ถึงว่าราคามันแพงแพงโดดเลยนะพี่ๆถึงว่าราคาแพงโดดเลยนะอันนี้เลข4ตัวเดียวผมว่าเขาน่าจะปิดไว้ทีหลังเนี่ยคืออะไรไม่รู้เนี่ย เลขเนี่ยอันนี้ราคา250เนี่ยราคาจริงเลยนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันใครไวใครได้แล้วกันเอาองค์ละ50 บาทนะ ใครไวใครได้ใครได้เลือกนะครับ มีเลขสวยอยู่สององค์เลข9กับเลข99กับเลข4แล้วก็มีเนื้อผงจินดามณี องค์ละ50 บาทนะพี่ๆเอาองค์ละ50 บาทนะครับ หลวงปู่บุญมาพี่ๆเดี๋ยวนี้ หลวงปู่บุญมากับหลวงปู่จือผมหาลำบากเลย <laughs> เนี่ยวันนี้ได้มา EP เดียวบาง EP นี้ได้มาหลายองค์เลยนะเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะหลวงปู่จือพี่ๆ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญมาเนื้อชนวนพี่ๆ นี่ปลดหนี้ชนะจนเนื้อชนวนหมายเลข39ข้างหลังเป็นมังกรคู่ นี่เนื้อชนวนลงยาลายธงชาติ จมูกสวยเดิม หลวงปู่บุญมาพร้อมกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะพี่ๆมีองค์เดียวนะครับได้มาองค์เดียวเป็นชนวนลงยาลายธงชาติคุยพื้นนะครับ กล่องกำมะหยี่อย่างดีนะพี่ๆนี่ใครเอา 70 บาท70 บาทพี่ๆมีองค์เดียวนะ70 บาทเท่านั้นนะครับมาแล้วก็เป็นชุด เอาองค์นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเจริญพรบนป้องอ้อยนะครับหลวงปู่อิ่มหน้ากากพี่ๆเป็นงานหน้ากากนะครับ จมูกสวยๆเลย จมูกดีๆเลย นี่นะครับโอ้โหสวยนะ งานหน้ากากนะพี่ๆลงยาแดงนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าด้วยนี่ชอบเลยเนื้ออัปปาก้า เลข94นะครับข้างหลังเมตตามหานิยมหลังยัน5นี่ตอบออ่างชัดเจน มีกล่องนะพี่ๆมีกล่องครบไม่ต้องห่วงนะครับ ได้เลี่ยมด้วยได้กล่องด้วยนะครับ คุ้มๆเลยเอา120พี่ๆเอา120นะชอบปิดมาหลวงปู่อิ่มนะครับ เกจิ นครศรีธรรมราชนะทางใต้ หลวงพ่อพัดพี่ๆเอ๋ยบอยพระรองได้มาองค์เดียว <laughs> เนี่ยพาเยอะๆได้หลวงพ่อพัดมาองค์เดียว จะเป็นเลี่ยมไมคอน เลี่ยมไมคอนเป็น เขาเรียกพิมพ์นี้พิมพ์อะไรนะเป็นเนื้อตะกั่วงานหน้ากาก รุ่นมหาบารมี100 ปี100 ปีก็ต้องน่าจะเป็นปี63หรือ64เนี่ย เป็นงานหน้ากากสวยๆจมูกดีๆเลย นี่นะครับ นี่งานหน้ากากจมูกสวยๆเลยพี่ๆโค้ดชัดเจนนะ นี่วันนี้ก็เพิ่งมีประสบการณ์มานะครับคุณลุง ขับรถตู้นะวันนี้เลยนะครับ เห็นเพจ อุ้ย176เพจ โต๊ดพระราม4เพิ่งลงนะเพราะว่าเขาเล่นหลวงพ่อพัดโดยตรงนะครับรุ่นเสมา100 ปีนะพี่ๆโอ้โหประสบการณ์เยอะมากหลวงพ่อพัดด้วยพี่ นี่อ่ะ ใครเอา120นี่พร้อมเลี่ยมอย่างนี้เลยนะนี่ พร้อมเลี่ยมอย่างนี้เลย120พี่ๆไม่ต้องไป เลี่ยมมาให้แล้วนะครับ120เป็นเลี่ยมไมคอนนะ มีกล่อง นี่กล่อง อ่ะต่อไปเป็นหลวงปู่โต๊ะ โอ้โหอย่างกับทองคำเจริญพรบนนะครับ จมูกสุดบล็อกเลยสวยปิดๆเลย 100% นี่เจริญพรบนนะครับ เลี่ยมไมคอนนี่สวยๆเลย ข้างหลังจะเป็นหลังเต่านิดๆนะพี่ๆเป็นนูนๆนะเป็นหลังยันดวงนะหมายเลข40หมายเลข40นะครับ โอ้เหมือนจะมีรอยลั่นพี่ๆมันจะมีรอยลั่นรอยลานข้างหน้าเป็นไหมเดี๋ยวดูให้ ข้างหน้าไม่เป็นนะเหมือนจะเกิดจากแรงกระแทกข้างหลังนะบล็อกหลัง โอ้ตอนแรกเปิดไป120อันนี้เอาไป100เอา100เดียวแล้วกันพี่ๆตั้งใจจะเปิด120อันนี้เอา100เดียวนะหลวงปู่โตมีรอยลั่นนะครับ100เดียวพี่ๆสวยนี่ ชอบปิดมาพี่ๆต่อมาจะเป็นเจริญพรบนหลวงปู่หลิวปุณณโกนะครับนี่ยาเขียว น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่ๆทองทิพย์ซาตินครับ เจริญพรพลิกชีวิตนะหมายเลข38ต่อโค้ดชัดเจน นี่ ออกวัดสี่แยกเจริญพรไหมนี่วัดอุปถัมภ์ของหลวงปู่หลิวนะครับ พร้อมเลี่ยมไมคอนจมูกสวยๆเลยยาเขียวเหนียวซับ หลวงปู่หลิวปุณโกนะครับ เกจิ เมืองนครปฐมสาย ครบครอบคลุมอ่ะครบด้านครบเครื่องเหมือนกัน <laughs> หลวงปู่หลิวนะอันนี้ไม่ทันนะพี่ๆอันนี้ไม่ทันหลวงปู่นะ ใครชอบครับ นี่ข้างหลังเป็นเต่านะครับหลวงปู่ท่านก็ดังเรื่องเต่านี่แหละวัตถุมงคลของท่านนะครับ จะว่าอันดับหนึ่งก็ได้นะ ที่เป็นเหรียญนะครับ ใครเอา120เหมือนกัน ตรงนี้120นะสวยดีอยู่ หมดหรือยัง อ้าวหมดแล้วพี่ๆหมดแล้ว หมดแล้วจะมีอันนี้อยู่ชุดหนึ่ง เผื่อใครอยากรับไปต่อนะพี่ๆ เนี่ยตีกลับ ชุดหนึ่งนะครับ220รวมส่งนะครับ ของมัน200ของ200แต่ รวมส่งมันก็เป็น250นะก็เท่ากับต้นทุนเพิ่มมาอีกแล้ว <laughs> เนี่ยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะพี่ๆไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะครับ มาดูกันอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะ เนี่ยวันนั้นคุณน้าคุณอาหลายท่านปิดมาเต็มเลยนะเพราะว่าผมมีเหรียญกระไหลทองกระไหลเงินคู่กันครับ แต่กระไหลเงินน่ะคุณน้าไพศาลนะไพศาลที่อยู่น่าจะอยู่เลยนะแกปิดไปนะครับก็เลยไม่ทันเขาก็เลย นายคน จะปิดคู่เลย ไม่ทัน นี่ กระไหลทองนะสวยๆวันนั้นเปิดน่าจะเปิด100เดียวนะ นครสวรรค์ทันนะทันหลวงปู่นะพี่ๆทันหลวงปู่จ้อยนะ นี่ แล้วก็องค์นี้ก็100 บาท เขาปิดไป2รายการ อันนี้เป็นหลวงปู่คูณนะจำได้อยู่นี่เป็นเหรียญหยดน้ำผิวไฟ ต่อโค้ดนะหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธวันนี้ใครเอาพี่ๆนี่ต่อโค้ด วันนี้ใครเอาคู่นี้ เดี๋ยวมีแถม มีแถม เป็นเหรียญหลวงพ่อวิริยัง แล้วก็เหรียญหลวงพ่ออะไรนะ ศรีวงศ์เหรอ อุ้ยข้างหลังเป็นหนุมานนะเชียงใหม่นะ นักบุญแห่งภูเขาปี23นะปีลึกเลยเอาไป เนี่ย สี่องค์นี้เอา150เห็นไหม สี่องค์นี้เอา150นะครับ ชอบปิดมานะ ไม่แยกแล้วนะพี่ๆไม่แยกนะครับ ไม่แยกแล้ว แยกให้ได้ เหมือนเดิมถ้าแยกก็เอาองค์ละ100อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเอาหมดเนี่ย150อ่ะโอเคตามนี้แหละพี่ๆลองดู ชอบก็ค่อยเอาไป พรุ่งนี้นะพี่ๆพรุ่งนี้มีอีกครับพรุ่งนี้บอยพระรองจะไป ตลาดพระเครื่องโรงสีนะครับบางประกงว่างหยุด จะไปดูพระชุดนะครับ นัดซื้อพระชุดไว้นะครับพระเหมาไว้นะครับ ตกลงกันแล้วเดี๋ยวไปรับนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครรอพระชุดอยู่ก็รออีกพรุ่งนี้ได้นะแต่ถ้าใครชอบพระแนวนี้นะครับพระ สวยๆแบบนี้นะ พร้อมเลี่ยมนะครับEP นี้ก็ปิดก่อนได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ไล่ครบแล้วบอยพระรองก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้บอยพระรองก็ลาไปแล้วครับกับสวัสดีครับ